สวัสดีค่ะสวนมารีจ้าได้ยินไหมห่างไปไหมกล้องห่างไปไหม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวนมารีค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่12 มกราคมพ.ศ. 2565 สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ วันนี้เรามาแนะนำสวนเพิ่มเติมนะคะแล้วทีนี้แบบว่า colocasia เนาะ colocasia เอ้าถ้าพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่แจ้งคลิปต่อๆไปนะคะ เริ่มต้นคลิปอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้จะพาดู colocasia ที่แบบว่าฤดูนี้คือเขา แตกต่างกว่าฤดูฝนเนาะแล้วก็ต้องใส่ใจมากกว่าฤดูฝนด้วยนะเพราะฤดูฝนเนี่ยฝนเขาจะ ยังไงฝนเขาจะชุ่มฉ่ำเนาะฝนเขาจะชุ่มฉ่ำฝนตลอดทั้งวันเรื่องน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะฤดูเนี่ยต่างกันกับฤดูฝนมากเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะเริ่มต้นจาก Black Magic หรือก็ว่าแล้วก็ Crocodile นะคะ Crocodile นี่มารียังไม่มีจำนวนเพราะว่ายังไม่มีเวลาแบ่งแยกนะคะ Crocodile คือตัวนี้เลยนะคะ คือลูกเป็นไม้จิ้มฟันเลย <laughs> เป็นไม้ตะเกียบเลยนะคะ Crocodile สงสัยจะต้องลงบกนะคะพวก colocasia เนี่ยตามที่มารีเลี้ยงมานะคะบกดีที่สุดเลยนะคะบกดีที่สุดแต่ Black Magic น้ำดีที่สุดเพราะว่าเขาจะกินน้ำเยอะมาก คือถ้าบกเนี่ย กินน้ำเยอะแล้วก็ใช้พื้นที่เยอะเขาถึงจะโตใหญ่นะคะและจะดูแลง่ายนะคะแต่ถ้าลงดินได้แนะนำมาหรือให้แนะนำให้ลงดินก็โอเคนะคะแต่ Crocodile ตัวนี้ก็เป็นไม้ส่วนมากก็จะลงกิ่งนะคะเช่น Black Magic ต้นนี้ก็เอามาลงกระมังเอามาลงกระมังลงกระมังใหญ่ใช้พื้นที่ใหญ่เพื่อที่อยากจะได้ต้นฟอร์มใหญ่อย่างเงี้ยนะคะมารีอยากได้ฟอร์มใหญ่ ถ้าลงต้นแบบในกระถางเบอร์ 10อย่างเงี้ยฟอร์มเขาไม่ใหญ่ก็จะอยู่แค่นี้ค่ะนะคะตามที่มารีปลูกมาหลายปีแล้วเนาะก็จะฟอร์มอยู่แค่นี้แหละ ก็เลยต้นนี้ก็เลยเอามาลงกระมังใหญ่นะคะอันนี้ต้นนี้ก็เป็นลูกๆเขาทั้งหมดเลยนะคะไม่ได้เอาออกแต่เดี๋ยวก็ต้องเอาออกเพราะว่าต้นแม่เขาเตี้ยลงเตี้ยลงเนาะ แล้วก็จะมี ไปนี่ทำไมมาเวอร์วังจังอะ ต้องดูหน่อยสิ มีป้ายแดงๆมา เนาะ สวยอะเพราะ พวกบอนสีกับบอนพวกเนี้ยจะ มีอะไรที่แบบ แปลกๆมา คลาสสิกคลาสสิกมาให้เราตื่นตาตื่นใจอยู่เรื่อยๆนะจ้ะ นะคะเดี๋ยวมาชมกัน Diamond Head กันนะคะ Diamond Head เนาะ Diamond Head ฤดู Diamond Head นี่เพิ่งได้มาตอนประมาณ3 เดือนที่แล้วนะคะ คิดดูว่า3 เดือนที่แล้วดูโตขนาดไหนนะคะ ร้อย ประมาณ160นั่นแหละ160ถึงเนาะ อันนี้คือ Hawaiian Charlie นะคะ Hawaiian Charlie คือสรุปแล้วที่มารีบอกว่าปลูกบกจะดีที่สุดคือปลูก ที่มารีปลูกแบบนี้คือบก แล้วทีนี้ก็คือได้ผลมากกว่าน้ำนะคะ ได้ผลดีได้สวยกว่าไม้เห็นฟอร์มสวยกว่าเร็วดีกว่า นะคะดีกว่าลงน้ำอย่างเช่นตัวอย่างต้นนี้น้ำนะคะ น้ำเนี่ยอย่างบอลเลมอนต้นนี้นะคะกระถางนี้นะคะลงน้ำเนี่ยคือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ บอลเลมอนเรามีขายนะเป็นชุดนะเป็นชุดนะคะ อยู่ที่ตามที่คลิปที่แล้วบอกไปก็ต้นหนึ่ง150รวมส่งตัดสดนะคะลูกค้าต้องทำความเข้าใจเรื่องตัดสดนะคะที่สวนมารีไม่มีปลายทางนะคะมีโอนอย่างเดียวนะคะต้องขอโทษขออภัยลูกค้าด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ด้วยเราไม่อยากทำนะคะถ้าเกิดลูกค้าไม่รับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตีกันนะคะก็เสียเวลาการจัดส่งเนาะ จะ เป็นประมาณนี้อันนี้ก็มารีก็ลงน้ำไม่ได้ไม่โอนะคะ คือลงทั้งหมดเนี่ยมารีลงต้นลูกไว้เป็นแม่พันธุ์ ในกระมังเดียวนี้6-7 ต้นก็ยังไม่โตเท่าที่ควรเหมือนที่ลงต้นโน้นนะคะที่ลงเรา ลงบกนะคะ บอนสีนะชาวบอนสีชาวบอนสีมารีไม่ได้ทำจำนวนนะต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ บอนสีเราก็มีปลาปลายนะคะ อันนี้ลืมชื่อนะบอนสีต้นนี้สวยสวยมากนะคะบอนสีต้นนี้ ลืมชื่อ ประเภทเดียวกันกับฮุกหลงนั่นแหละแต่ลืมชื่อ แล้วก็มีทุกอย่างก็มารีก็เก็บไว้ทุกอย่างค่ะทุกสายพันธุ์เลยต้นแม่นะคะอย่างเช่นพวกนี้ก็เป็นไม้จอมที่มารีเก็บไว้ที่เจียวหัวนะคะ อันนี้หงหยก อันนี้นางพลิ้วนะคะ อันนี้นกสีอุสานกสีอุสาต้นนี้ทำไมซีดๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องรื้อดูต้นถ้าอาการต้นไม้อย่างเงี้ยแปลกๆไปแล้วเราต้องดูแล้วค่ะนะคะ ต้องเดินดูทุกวันว่าต้นไม้เราแปลกเนาะต้นไม้เราแปลกแบบว่าจากเดิมที่สีสันมาสวยเวอร์วังเนี้ย เราเดินดูเสร็จแล้วแปลก ต้องจัดการเรื่องดินแล้วค่ะจัดการเอาออกมาดูว่าพิสูจน์ว่า เป็นยังไงนะดินเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรตัวแมงอะไรเข้าไปอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องหมั่นดูแลรักษานะคะเหมือนคนเราแหละเนาะต้องอาบน้ำอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะอันนี้พญาพันวังนะคะบอนสีพญาพันวังก็ยังไม่มีจำนวนนะคะพญาพันวังนะคะ เพราะว่าผ่าไปหลายรอบแล้วค่ะพญาพันวังผ่าไปหลายรอบแล้ว นะคะก็หลายๆท่านก็ได้รับไปแล้วนะคะ <laughs> นะคะจ้ะ พญาพันวังเนาะแล้วเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวแล้วก็มีโซนโน้นก็เป็นบอนสีก็ใบละไปหมดแล้วเริ่มใบละ ก็เหลือประมาณแค่นี้ค่ะที่สวยนอกนั้นก็ไม่สวยแบ็คเมจิก แบ็คเมจิกนะ แบ็คเมจิกนะ 120 บาทค่ะ นะคะ120 บาททำให้แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวส่งและเหี่ยวเหมือนตัดสดนะ ถ้าส่งห่อตุ้มเลยนะคะ ส่งห่อตุ้มค่าส่งอยู่ที่60 บาทนะคะ อันนี้เราทำให้แล้วนะคะไม่แพงนะ มีไหลพร้อมสองไหลอย่างเงี้ยนะคะ แทบทุกต้นนะคะ รากทะลุ <laughs> นะคะ โคไมเนอร์โคไมเนอร์นะคะโคไมเนอร์นะคะ โคไมเนอร์ กระถางนี้ก็อยู่ประมาณ600กระถางนี้อยู่ประมาณ550นะคะ ส่งห่อตุ้มฟรีนะคะโคไมเนอร์นะคะ มาได้นะคะ อันนี้อะไรนะช่างกล้อง
บลูฮาวาย
บลูฮาวายนะคะบอก ปลูกเยอะจัดจนลืมนะบลูฮาวายบลูฮาวายก็ชำแล้วค่ะ แต่ยังไม่ติดนะคะ Red Eye Gecko นะ Red Eye Gecko ต้นนี้ Red Eye Gecko ต้นนี้แม่ค้าชอบมาก ดูใบเขาสิ ใบของ ใหญ่กว่าหมวกปาลีอีกนะ ดูด้านหลังด้านหลังด้านหลัง Black Coral นะคะเขาได้ใจมาก นะคะ Black Coral Black Coral มีลูกๆอยู่นะ ตามๆกันมามีแต่แบบแต่ไซส์650ขายหมดไปแล้วนะคะ ยังเหลืออยู่ไซส์900กับ1,200นะคะ มีอยู่ แล้วก็4,000 4,000 4,500เนี่ย เป็นไซส์พร้อมลูกเลยนะคะ อยู่กระถาง10 นิ้วนะคะ จ้ะ ออดิบด่างมีอยู่นะ ออดิบด่างต้นนี้นะคะออดิบด่างต้นนี้นะคะ เรามีลูกๆอยู่นะคะ ออดิบด่างเรามีต้นลูกๆอยู่นะ แต่ด่างไม่เวอร์แบบนี้นะ แต่พอโตเขาก็จะเวอร์แบบนี้เลยนะคะจ้ะ อันนี้โซนด้านนอกเนาะโซนด้านนอกเนาะ โซนด้านนอก อันนี้ นี่ดูซิมารีคุยลูก ส่งเนาะคุยลูกส่ง เนี่ย ปลูกบกเขาจะโอเคกว่านะ ลูกดกมากนะคะ ลูกดกมาก อันนี้คือ อะไรนะลืมชื่อ
มิลกี้เวย์
Milky Way นะคะ Milky Way ยังไม่มีจำนวนนะ Milky Way นะคะ Milky Way อันนี้อะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อเนี่ย
เวนติไอ
อะไรช่างกล้อง เนาะปลูกสวยนะปลูกง่ายด้วยนะ ดูด้านหลังเขาเนี่ย เขามีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ ประมาณนี้แหละ นะคะ อันนี้บอนกระดาษทอง บอนกระดาษทอง บอนกระดาษทองเรามีไซส์เล็กให้อยู่นะบอนกระดาษทองมีไซส์เล็กให้อยู่ บอนกระดาษด่างทองมีต้นนี้ต้นเดียวเลยนะคะขายอยู่ 4,500 นะคะ 4,500 ไม่รวมส่งนะคะ ที่สวนเรามีกล้วยด้วยนะ กล้วยด้วยนะ กล้วยดูต้นลูกก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปดูต้นแม่เนาะ ดูต้นลูกก่อนต้นลูกนะคะ สวยไหมคะ นะคะอยากอวดแต่ถ้าสนใจก็ถามมาได้ลายเวอร์วางมีลายเพ้นลายเม็ดฝนลาย หยาดฝนมี3ลายในต้นเดียวนะคะ ของเรามี3ลายในต้นเดียวนะคะ ไปดูต้นแม่กันไหมนะคะ ต้นแม่แดงอินโดนะคะ ต้นแม่คือต้นนี้เลยนะคะ ต้นแม่คือต้นนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะแล้วก็ต้นลูกต้นนี้มารีจะไม่เอาออกนะคะเพราะว่า จะทำเป็นกอให้เขาเป็นแม่พันธุ์เพิ่มอยู่ในต้นเดียวกัน นะคะ ต้นลูกๆก็ตามมาเยอะค่ะนะคะกำลังออกแต่ต้นลูกๆต้นเล็กๆที่พร้อมปล่อยก็มีอยู่2ต้นแล้วนะคะ อันนี้ ป่าลายหินอ่อนนะคะ สวยมากแล้วก็นู่นฟลอริดาเลยนะคะ ฟลอริดานะคะ ฟลอริดาป่าลายหินอ่อนนะคะเขามีลีลามากลีลาแบบใบกระจายออกใบกระจายออกเนี้ย แล้วทีนี้เขาสวยมากอะ่ะ ไม่รู้เนาะคนชอบต้นไม้ก็เลยบอกสวย <laughs> นะคะ ออดิบออดิบออดิบ ออดิบมีต้นพร้อมอยู่แต่ด่างไม่เวอร์วังนะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ นะคะ แต่พอโตแล้วเขาจะด่างเวอร์วังแต่ละใบก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใช่ว่าอยากขายนะคะแต่เป็นแบบพูดตามความจริงเนาะ ตามความจริงที่เราปลูกมาเนาะ โอเคอันนี้ Black Marble Black Marble ถ้าเรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ นะคะ Black Marble อันนี้ มูอิซันไลท์ไหม มูอิซันไลท์ไซส์นี้เราขายอยู่ 5,500 นะคะ 5,500 พร้อมลูกนะคะ 5,500 พร้อมลูกนะคะ พร้อมลูก2ต้นเลย3ต้น3หน่อนะคะ ต้นนี้คือโมจิโต้โมฮิโต้นะคะโมฮิโต้นี้ไซส์นี้เราไม่มีขายนะคะอันนี้ลูกค้าจ่ายเต็มจำนวนมาฝากเราเลี้ยงนะคะ มารีรับทุกอย่างเลยนะคะเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ บอนกระดาษด่างบอนกระดาษด่างนี้ไม่รวมส่งนะคะอยู่ที่ 1,900 นะคะ บอนกระดาษด่างนะคะลายเวอร์วังมากเลยนะคะ แต่ละหลักแต่ละต้นนะลายเวอร์วังมากเลย ลายเวอร์วัง นะคะค่าส่งตะกร้า100 บาทนะคะ จ้ะ โมจิซันไลท์อันนี้กล้วยอีกแล้ว กล้วยไอศครีม ไอศครีมหวานเจี๊ยบ ไอศครีมหวานเจี๊ยบยาวไปไหมวิดีโอ นะคะอันนี้โมฮิโต้โมฮิโต้ที่เราจะตั้งแม่พันธุ์เพิ่ม นะคะเพราะว่ายังไม่มีเยอะอันนี้โมอิซันไลท์ตั้งแม่พันธุ์เพิ่ม นี่คือ หน้ากากฟาโรห์ทั้งหมด นะคะเราจะตั้งแม่พันธุ์เพิ่มอันนี้เป็นต้นเก่านะคะ ต้นเก่าต้นแม่พันธุ์เก่าเลยนะคะที่ทำไมเห็นว่าต้นเล็กๆขนาดนี้นะคะ ฤดูนี้เป็นฤดูของเพี้ยและไรแดงนะคะท่านผู้ชมโปรดสังเกตต้นไม้ที่เฉาๆที่เหงาๆนะคะ โปรดสังเกตแล้วก็ดูคลี่ดูอย่างนี้เลยนะคะมารีตาไม่ดีต้องใส่แว่นนะคะแต่ละวันนะคะ คือใบแต่ละใบเนี่ยต้องดูแต่ละใบเลย โหเคมีเอาไม่อยู่เพราะว่า ฉีด S85 ไปแล้วเอาไม่อยู่นะคะ ทุกวันนี้มารีทำยังไงรู้ไหม เอาแอลกอฮอล์เนาะเอาแอลกอฮอล์ ฉีดใส่กระดาษทิชชู่แล้วมานั่งเช็ดแต่ละใบเลยแต่ละต้นแต่ละต้นแต่ละต้นนะคะทั้งวัน นะคะไม่ได้มีเวลาที่แบบว่า จะมานั่งจิ้มโทรศัพท์เนาะไม่ใช่นะ นั่งคลี่ดูเนี้ยคลี่ดูนะ คือ จะใช้เคมีมากไปได้นะเดี๋ยวเราจะแย่ นะคะเราก็ต้องใช้วิธีแบบ ปลอดภัยปลอดภัยเราไว้ก่อนแหละนะปลอดภัยเราไว้ก่อนแอลกอฮอล์ใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็เช็ดตามใบ เช็ดเจ้ายักษ์ก็เหมือนกันค่ะมารีก็ทำอย่างเงี้ยทุกต้นเลยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนกัน นะคะ อย่างเช่นต้นนี้เยอะจัดมารีก็ตัดเลยเหมือนฟาโรห์ต้นนี้เยอะจัดเอาไม่อยู่แล้วเพราะว่า เช็ดวันนี้ข้ามวันก็มาอีกแล้วนะคะลายแดง ลายพอเช็ดลายแดงเสร็จแล้วเนาะพอเช็ดวันนี้ข้ามวันมาอีกแล้ว นะคะแล้ว พอข้ามวันมาอีกเป็นลายเพี้ยตัวเล็กแดงๆเป็นเพี้ยตัวอ่อนนะคะมา เหมือนทั้งหมดเลยค่ะช่วงฤดูนี้เช็ดต้องดูข้ามวันเลยอย่างเงี้ยต้องคลี่ดูอย่างนี้เลยนะคะคลี่ดูอย่างนี้เลยเนี่ยถ้าเป็นใบเหลืองๆเงี้ยอย่าเอาไว้นะคะไม่ปลอดภัยนะคะ ใบเหลืองๆอย่างเงี้ยอย่าเอาไว้นะคะไม่ปลอดภัยนะคะ ฟาโรเราก็มีจำหน่ายนะปลายไหลก็มีนะคะเนี่ยเจอเพี้ยเลยค่ะ เจอเพี้ยเต็มๆเลยค่ะ นะคะ มารีจับมุดลงกระมัง S85 เลยค่ะเพราะว่าขึ้นทั้งต้นเลยแค่ข้ามวันนะคะมองไม่เห็นนะมองไม่เห็นนะต้องใส่แว่นค่ะต้องใส่แว่นนี่มุดลงกระมัง S85 เลยค่ะ นะคะ มุดลงกระมัง S85 แล้วเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็นางก็เลยได้สภาพเนี้ยยังไม่โอ ยังฟื้นไม่ดีนะคะต้นนี้ฟื้นละ นะ ต้นนี้ยังไม่ฟื้นค่ะ นะคะดูเลยนะคะ เนี่ย โทรมทั้งต้นเลยค่ะ ไม่มีอะไรต้นไม้น่ะนี่แหละศัตรูพืช เขาเรียกว่าศัตรูพืชเนาะ ประมาณนี้ นะคะ เพลี้ยเลยค่ะเพลี้ยลงทั้งต้นเลยโอ้โหพระเจ้า ขนาดดูอยู่ทุกวันตกเช้ามาเต็มครึดเลยเพลี้ยอ่อน เนาะ อย่างเจ้ายักษ์นี่ก็เหมือนกันนะคะมารีต้องเอาแอลกอฮอล์มาเช็ด ทุกวันเช็ดด้านหน้าเช็ดด้านหลังเนาะ เช็ดด้านหน้าเช็ดด้านหลังทุกใบ แม้กระทั่งตั้งแต่ใบล่างยันใบนู่น มีวันหนึ่งเช็ดเจ้ายักษ์ทั้งวันตาลายแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยตาลายเด้อพี่น้องเด้อตาลายว่าตัวกูตายก็ต้นไม้ซะหน่อยนี่ <laughs> มาชมตรงนี้มาชมตรงนี้ Tropical Storm ใช่ไหม โอ้ยภาษาลาวว่าเป็นนะลาวว่าเป็นนะภาษาอังกฤษอ่ะ Tropical Storm อะ เนาะ คือนางเป็นไม้ไซส์เล็ก คล้ายๆบอนสีเลยเนาะ เนี่ยดูสิเดี๋ยวใบยุบเนี่ย เป็นไม้ประเภทคล้ายๆบอนสี แต่เขาจัดอยู่ในพวก colocasia นะคะ เพราะว่าตามที่สังเกตว่าเหมือนบอนสีเพราะอะไรรู้ไหม เนี่ยนิดๆหน่อยๆยุบละ แล้วก็ไม้ไซส์เนี่ยก็มีดอกแล้วดูสิ มารีผสมไม่เป็นดอกเด้อบ่ผสมดอก แต่เขาบอกว่าให้ตัดยอดแต่ ตัดไอ้นั่นทิ้งมา ตัดดอกทิ้ง แต่มารีคงต้องตัดนะคะ อันนี้ อะไรนะโมอิซันไลท์ใช่ไหม โมอิซันไลท์อีกตัวหนึ่งค่ะ นะคะ เสียงโทรศัพท์ค่ะ โอเคไหมแล้วมีอีกโมจิโต้กอใหญ่ นะคะ โอ้ไปดูไอ้ต้นไหนเนี่ยบอนกระดาษทองอีกกระถางอีกเซตหนึ่ง ต้นใหญ่อีกเซตหนึ่งตรงนี้ค่ะต้องไปดู จ้ะ อันนี้กล้วยดามินโดนะกล้วยดามินโดกระถางเงี้ยเราส่งอยู่ที่ 3,500 ไม่รวมส่งนะคะดามินโดนะคะ บอนกระดาษด่างกระดาษด่างต้นนี้เราส่งโลให้ได้นะ คะ อยู่ที่ 45,000 ส่งโลฟรีนะคะ 45,000 ส่งโลฟรีมีลูกแล้วนะคะมีลูกสองนะคะอยู่ด้านโน้นอีกดอกหนึ่งนะคะ พร้อมเอาไปทำยอดทำจำนวนได้เลยนะคะ อันนี้อะไรนะ โหระด่าง ตัววันตัวคืนเปลี่ยนเข่งแล้วตัววันตัวคืนดูบอนกระดาษด่างทองเรานะคะ บอนกระดาษด่างทองนะคะ มีลูกแล้วมีลูกให้ที่ยกให้เมื่อกี้ดูเมื่อกี้นะคะดูใบด้านเนี้ยโอ้ก้านทอง โอ้โหเนี่ย ดูกระดูกเขาทอง ถูกใจมากนะคะ กล้วยเสือพานนะคะกล้วยเสือพาน ห่อตุ้มส่งได้นะส่งได้ไหม น่าจะโลได้ นะคะ สนใจก็ถามมาได้ค่ะหน่อเล็กก็มีนะคะอยู่ที่สวนโน้นมีนะคะถ้าไม่เอาไซส์นี้ถ้าไซส์นี้ก็มีเขาเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะถ้าท่านไหนอยากต้องการแบบ นี้ค่ะ นะคะต้นลูกมินิมินิ นะคะ สวยมาก มีเสน่ห์ในตัวเนาะต้นไม้ นะคะโอเค นะคะอันนี้ปลาปัว กล้วยด่างปลาปัวนะคะ สวยไหมกล้วยด่างปลาปัว ลายเวอร์วังนะคะอันนี้ว้าค่อมเตี้ย ว้าค่อมเตี้ยนะคะ สวยมาก นะคะ ว้าค่อมเตี้ย สวย อันนี้แดงอินโดต้นหนึ่งนะที่พร้อมปล่อยนะคะ สวยมารีเอาไอ้เนี่ยแสลมคุมไว้เพราะว่าคุมรอบข้างลมแรงค่ะลมแรง ก็เลยใบเขาก็เลยนิ่งนิ่งอยู่ก็ดี เนาะ ใบไม่เหี่ยวไม่เฉาใบไม่ฉีก นะคะมารีเอาแสลมล้อมไว้ คงจะต้องทำอย่างเงี้ยทุกต้นแล้วมั้งไม่ไหวเลย นะคะโอเคนะ กล้วยอันนี้กล้วยอะไรนะกล้วยอะไรนะ น้ำว้าเตี้ยอะไรเงี้ย แค่อะไรเงี้ยแหละค่ะนะคะงั้นวันนี้มารีขอแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวคลิป
เดี๋ยวพาไปชมด้านในอีกนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในอีกที